สวัสดีค่ะ พี พี เค Channel นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาทำโบจากริบบิ้นค่ะ อุปกรณ์นะคะ เราก็จะมีริบบิ้นค่ะ กระดาษแข็งนะคะ แล้วก็กรรไกรค่ะ ริบบิ้นของเรานะคะ เราจะใช้เป็นเบอร์สามค่ะ กระดาษแข็งนะคะ เราจะใช้ความยาวอยู่ที่ สิบสอง เซนติเมตรนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ เราจะเตรียมริบบิ้นนะคะ ความยาวนะคะ ประมาณหนึ่งไม้บรรทัดนะคะ เราเสร็จแล้วนะคะ เราก็ตัดค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ตัดให้เป็นเส้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เราตัดเส้นเล็กนะคะ แบบนี้ค่ะ เพื่อเตรียมไว้มัดดอกไม้จากริบบิ้นของเรานะคะ พอเราเตรียมริบบิ้นสำหรับมัดแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็เอาริบบิ้นนะคะ กับกระดาษแข็งขึ้นมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราเอาริบบิ้นนะคะ ไปม้วนกับกระดาษแข็งค่ะ เราจะนับหนึ่งแบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม เราจะม้วนแบบนี้ทั้งหมด สี่สิบ ครั้งนะคะ พอครบ สี่สิบ ครั้งแล้วนะคะ เราก็จะตัดค่ะ ตัดตรงกึ่งกลางแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะค่อยๆถอดออกจากกระดาษแข็งของเรานะคะ พอเราถอดออกมาแล้วนะคะ ก็จะเป็น รูปแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็กดค่ะ กดให้เป็นรอยเลยนะคะ พอเรากดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตัดค่ะ ตัดมุมให้เป็นแหลมๆแบบนี้นะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็ตัดเหมือนกันค่ะ พอเราตัดเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะจับขึ้นมาด้านหนึ่งนะคะ แบบนี้ค่ะ ทั้งหมดเลยนะคะ จับแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะตัดค่ะ ตัดด้านข้างนะคะ ให้เป็นเส้นแหลมๆแบบนี้นะคะ ต่อไปจับอีกด้านหนึ่งนะคะ ตัดเหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะจับมุมนะคะ ตรงที่เราจับ ส่วนตรงที่มันหลุดออกมานะคะ เราก็ ประกบเข้าด้วยกันก่อน เสร็จแล้วเราจับมุมที่เราตัด เข้าหากันแบบนี้นะคะ ประกบเข้าหากันเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาริบบิ้นนะคะ ที่เราตัดเตรียมไว้ตอนแรกนะคะ มามัดค่ะ เสร็จแล้วเราก็กดค่ะ พับให้มันเป็นครึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดตรงส่วนปลายตรงนี้นะคะออก ข้างนอกแล้วก็ข้างในค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะดึงนะคะ เริ่มดึง จากด้านในนะคะ สอดดึงเส้นด้านในสุดเลยนะคะ แล้วดึงออกมาค่ะ แบบนี้ เสร็จแล้วก็บิดลงค่ะ สลับไปมานะคะ แล้วก็บิดขึ้นค่ะ ถัดไปก็บิดลงค่ะ เวลาเราบิดนะคะ เราก็จะจัดไปด้วยนะคะ ตัวนี้คือเสร็จไปด้านหนึ่งแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็มาทำอีกด้านหนึ่งนะคะ เหมือนกันนะคะ เราก็ดึงจากด้านในค่ะ เอามือล้วงเข้าไปเส้นด้านในนะคะ สุด แล้วก็ดึงออกมาค่ะ ก็บิดขึ้นบิดลงเหมือนเดิมนะคะ พอเราบิดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ จัดให้สวยงามนะคะ พอเราจัดแล้วนะคะ ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็จะได้โบจากริบบิ้นนะคะ เป็นช่อใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ นะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ